สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้ แอดได้มาบอกประสบการณ์ในการเผาไม้สดนะครับ แอดเอาไม้สดใส่เต็มถังเลยนะครับแล้วก็บรรจุ อัดแน่นนะครับ ประเภทที่ว่าแน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นไม้สดที่ว่าตัดเสร็จแล้วก็ลงลงถังเลยนะครับ บ่แม่นว่าแอดบ่เคยเผานะครับไม้สดแต่ว่า แอดเคยเผามาแต่ว่า เป็นไม้ประเภทที่ว่าผสมนะครับบางที่ก็ผสมไม้แห้งไปนำนะครับมันก็เผาง่ายกว่านี้นะครับ แต่ประสบการณ์ที่ว่าไม้สดล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในถัง แล้วก็ อัดแน่นแบบนี้แอดบ่เคยนะครับแล้วทีนี้แอดก็เลย มาทดลองเผาเบิ่งนะครับแล้วก็มาทำ มาทำคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับว่ามันเป็นจังไดนะครับ แอดเผาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ตอนนี้ เวลา สี่โมงแล้วนะครับสี่โมงแลงนะครับ ก็นับเบิ่งกันแล้วกันนะครับว่า มันโดนขนาดใดนะครับเพิ่งคายแก๊สนะครับ แก๊สนั่น คายมาแล้วนะครับแล้วก็วูบดับ แล้วก็มาติดอีกเทื่อนึงเอาอยู่จังซี่ล่ะครับดับดับติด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 ดับดับเอาอยู่ วนเวียนอยู่จังซี่นะครับ แต่แอดก็คิดว่ามัน มันเป็นเพราะไม้สดนะครับแอดก็ว่าบ่เผาว่าบ่เผายากหรอกแต่ว่าก็รู้อยู่นะว่ามัน กระบวนการมัน มันโดนจังซี่นะครับ เพราะว่าแอดก็มี ประสบการณ์เคยเผามาแล้วนะครับ เรื่องไม้สดไม้หมาดแต่ว่าบ่บ่หนักขนาดนี้นะครับ ที่นี่ แอดก็เลยมี ความคิดแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็ มาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับก็คือ การเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับ โดยโดยที่ว่าเฮาใส่กลเม็ดเคล็ดลับต่างๆตามที่แอดบอกนะครับ บางที่มันก็ ใส่ควบคู่กันกับ ความอดทนนำนะครับ นะครับ อันนี้แอดลองมาใส่กับเตานี่เบิ่งนะครับกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆนะครับก็บ่ได้ผลนะครับเพราะว่าหยังติ เฮ็ดจั่งใดไม้มันก็บ่คายแก๊สนะครับเพราะว่าไม้มันสดนะครับไม้มันเปียก แล้วก็มันมีความชื้นสูงนะครับ แอดก็เลยบอกว่าการเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือความอดทนนะครับ เป็นที่ตั้งนะครับคนที่มาเผาไม้นะครับอาจจะท้อแท้นะครับ กระเบิงแอดเป็นตัวอย่างนะครับขนาดแอดเผามาหลายครั้งแล้วก็เผามาคล้ายๆว่าเป็นมืออาชีพนะครับก็ยังต้องอดทนนะครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับบางครั้ง เผาคือ โดนแท้เป็นมือจังซี่แบบแอดจังซี่นะครับคือกันนะครับการเผาไม้คือกันนะครับ ให้ใส่ความอดทนนะครับเป็นที่ตั้งนะครับ ก็ขอ ให้ คิดเบิ่งก็แล้วกันนะครับว่าขนาดแอดยังเผาแบบนี้นะครับ ใช้เวลาโดนมากๆเลยนะครับ ก็ก็คือสิหลาบ <laughs> นะครับ <laughs> บ่ไหวแล้วพอแล้วนะครับ เพราะว่าอีกอย่างก็เฮ็ดให้เตาเฮาชำรุดง่ายนะครับ แล้วก็ ผลเสียหลายอย่างนะครับการเผาไม้สด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ ไม้ฟืนเฮาก็เบิดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม้ฟืนสำหรับ ขนมาหลายๆนะครับหมดไม้สดไม้หยังเผาอุตลุดไปทั่วนะครับ บ่พอบางทีก็ใส่ไม้ที่ว่าเฮาเตรียมไว้เผาถ่านนะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อให้มันจบซะก่อนนะครับ ก็ได้นำเรื่องเล่าประสบการณ์มาบอกนะครับ การเผาถ่านโดยเตาเผาถ่านไร้ควันน่ะไม้สดน่ะมันเผายากนะครับ อย่านำเข้าเตาเด็ดขาดถ้าบ่จำเป็นนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ